ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้เร่งดำเนินการในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดต่างๆ โดยมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกโดยมอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดสรรค่าดำรงชีพเบื้องต้นในกรณีพิเศษเพื่อให้การช่วยเหลือนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีเอกภาพโดยไม่มีการซ้ำซ้อนพร้อมกับตั้งคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือคอพ.และจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสชพ.เพื่อที่จะวางมาตรการในการช่วยเหลือพื้นที่รับน้ำซ้ำซากทุกปี นอกจากนี้ค่ะท่านนายกยังสั่งให้ทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมกับเปิดช่องทางแจ้งเหตุผ่านไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุและสายด่วน 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงรวมถึงการแจ้งเตือนประชาชนผ่าน cell broadcast หากสถานการณ์มีแนวโน้มกระทบพื้นที่ต่างๆทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มอบนโยบายให้ข้าราชการและผู้บริหารของกระทรวงเกษตรจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำอย่างครบวงจรโดยเน้นป้องกันน้ำท่วมแก้ภัยแล้งและเติมน้ำในเขื่อนเพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดฤดูการผลิต ส่วนสถานการณ์น้ำในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการปรับการระบายน้ำจากเขื่อนต่างๆรวมถึงเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนภูมิพลเพื่อควบคุมระดับน้ำไม่ให้กระทบพื้นที่ท้ายเขื่อน โดยกรมชลประทานร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะร่วมดำเนินแนวทางบริหารเขื่อนเพื่อบรรเทาผลกระทบจากน้ำท่วม โดยล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ AIS True และ NT ส่งข้อความแจ้งเตือนประชาชนผ่าน cell broadcast ในพื้นที่เสี่ยงเช่นอำเภอฝางและแม่อายในจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงอำเภอตะพานหินในจังหวัดพิจิตรโดยขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเตรียมตัวและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด